สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องหยีนะคะ หนูเป็นโรคตุ่มน้ำใสค่ะ เป็นเหมือนกับคุณวินัยไกรบุตรนะคะ แล้วได้ไปรักษาที่โรงพยาบาลมาค่ะ แล้วคุณหมอให้กินยาสเตียรอยด์ค่ะ แล้วมันทำให้หน้าบวมนะคะ แล้วทีนี้ก็เลยมีคุณอาที่ทำงานอยู่หมอเส็งนะคะ แนะนำให้กินยาสมุนไพรหมอเส็งค่ะ แล้วหนูได้มีโอกาสไปตรวจกับคุณหมอแบงค์ค่ะ คุณหมอแบงค์ก็เลยให้กินบำรุงแล้วก็ขมิ้นชันนะคะ แล้วรู้สึกว่าหน้าก็เริ่มดีขึ้นค่ะ แล้วก็ตุ่มน้ำใสก็เริ่มหายค่ะ นี่ค่ะ เยี่ยมไปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ